สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพาไปปลูกมะเขือในกระถางนะคะ ปลูกยังไงให้งาม นะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยค่ะ มาดูวัสดุยายปังใช้ปลูกนะคะ ก็จะเป็นดินร่วนซุย แล้วก็จะมีปุ๋ยคอก นะคะ ส่วนดินร่วนซุยนี้ เราจะใช้ดินเก่าก็ได้ หรือว่าดิน ถุงแบบนี้ก็ได้นะคะ การใช้ดินถุงค่ะแล้วก็จะมีปุ๋ยคอก ส่วนปุ๋ยคอกยายปังก็จะใช้มูลวัวที่เราหาได้ง่ายๆนะคะ ตามท้องถิ่นของเรายายปังก็จะปลูกลงในกระถาง อีกอย่างหนึ่งนะคะยายปังก็จะใช้ต้นกล้วยจะเป็นต้นใหญ่หรือต้นเล็กใช้ได้นะคะ ส่วนต้นกล้วยของเราเนี่ยค่ะ เก็บความชุ่มชื้นได้ดี เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่อวบน้ำยายปังก็จะใช้ต้นกล้วยนี้แหละค่ะ แทนกาบมะพร้าวสับ และก็เป็นปุ๋ยได้อย่างดีนะคะ ต้นกล้วยนะคะ เราก็จะมาตัดต้นกล้วยหรือ หั่นเป็นชิ้นๆก่อนยายปังก็จะตัดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ว่ากระถางเราเล็กกระถางเราใหญ่เนาะ ถ้าตัดชิ้นใหญ่มากก็จะใส่ในกระถางของเราเต็มเร็ว ถ้าเกิดปลูกในหลุมเนี่ยค่ะ เราสามารถตัดท่อนยาวๆได้เลย เพราะเราขูดลงลึกได้เนาะ ต้นกล้วยของเราเนี่ยค่ะ ใช้ประโยชน์ได้มากมายเลย ใช้หยวกของเขานะคะ ไปแกงก็ได้ ทำอาหารสัตว์ก็ได้นะคะ พวกเป็ด พวกไก่ พวกหมูเนี่ยค่ะ ที่เขาเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ก็ผสมอาหาร เราจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้หมดเลยนะคะ เราก็เตรียมกระถางเอาไว้นะคะยายปังก็จะใช้ ต้นกล้วยที่เราสับเอาไว้เนี่ยค่ะ เอาใส่ลงไปเลย จะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กยายปังก็เอาใส่ปะปนกันไปเนาะ เนี่ยค่ะ เราใส่ไปเลยทิ้งไปเลยแบบนี้เลย ส่วน ต้นกล้วยนะคะ ที่ยายปังสับเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ใช้แทนกาบมะพร้าวสับก็ได้นะคะ ทำให้ดินของเราชุ่มชื้นและก็อุ้มน้ำได้ดีมากเลย พอเขาย่อยสลายแล้วนะคะ ก็ก็จะเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลย ยายปังก็จะมาผสมดินก่อนนะคะ ส่วนดินที่ยายปานใช้เป็นดินร่วนซุยสามส่วนเนาะ แล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนที่ยายปานเคยใช้ผสมเนี่ยค่ะ ส่วนปุ๋ยคอกของเรานะคะ ทำให้พืชผักของเรานะคะ ใบเขียวใบงาม เพราะว่าเขามีไนโตรเจนสูงนะคะ เร่งโตเร่งเขียวได้อย่างดีเลยค่ะ เราผสมเสร็จแล้วยายปังเอาใส่เลย ปลูกเสร็จแล้วนะคะยายปังก็จะใช้ต้นกล้วยหรือกาบกล้วยของเราที่ยายปังสับเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะยายปังก็จะเอามากบหน้าดินนะคะ ไม่ให้หน้าดินของเราแห้งเวลาเรารดน้ำไปแล้วก็ต้นกล้วยของเรานะคะ มีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรารดน้ำไปดินของเราก็ชุ่มชื้นตลอดเวลา เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยค่ะ เพราะว่าข้างล่างเขาจะมีต้นกล้วยรองก้นกระถางอยู่ทำให้ดินของเราเนี่ยค่ะชุ่มชื้น แล้วต้นกล้วยของเรานะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่อวบน้ำ ท่านผู้ชมก็ลองไปปลูกดูนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ลองใช้ต้นกล้วยของเราลองก้นกระถางดูนะ ปลูกพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ อยู่ในกระถางนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดู ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ